นี่ล่ะ
ต้นบักบก เขาล่ม
ตอนนี้มัน
เขางามหลายล่ม
น้ำท่วม I think no.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไป เก็บผักแขยง
ระวัง
เก็บผักปลาขะแยงค่ะ ขึ้นตามไฮ่นาค่ะ ขึ้นตามธรรมชาติ สิพาไปเบิ่งเพิ่นตกปลานำค่ะคุณ เพิ่นกำลังตกปลาอยู่ ผักกะแยง ผักขะแยง ผักขะแยง นี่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 วันนั้นจังมาเก็บเอา เอาไปออมใส่กบ
หากินแบบอยู่อีสานบ้านเฮา เก็บน้ำผัก
<laughs> เขางามแล้วก็ล่ม ปลูกผักหยังนี่คุณ ปลูกผักหยัง หน้าหนาวแล้ว
ปลูกผักที่กินเป็น
ปลูกทุกผักที่กินได้บัดนี้
นี่ก็มีผัก คุณก็มีปลา มีกบ
คุณนะ
ยางแบงค์ได้ปัดชิ
ยางลงไปอีก
หาเว้า
เดี๋ยวคนสีเก็บใส่เป็นสีเก็บใส่เป็น
ใส่ใส่ ใส่น้ำนี่บ่
คุณระวังน้ำเด้อ
ได้ ปลูกผักแล้วบัดนี้
ป่าน้ำน่ะ
อากาศหนาวลมแล้ว ลม
การกระดา
ลมแห้ง โอ้เขางาม เขางาม เด็กน้อยตกปลา เด็กน้อยตกปลาอย่าเสียงดัง ปลาสิกินเบ็ด ไม่ยังไงเด็กไปยังไงบ้าง โอ้ย ได้
เอาใส่จีซ่อนถิ่มลงนี่สิ
อืม มันกินแล้วจ้ะ ได้ปลาดุกสองตัวแล้ว เอา ตกปลาอยู่บ่ เลี้ยงปลาก็ตกปลา
ที่ไก่เหรอ
ปลามันตอดกินเขา
อืมมันกินห่วงเขา
ห่วงเขา ห่วงเขาล้มลงปลากิน
ปลาหลายจัง
โอ้ยตะเบิ่งไงสิเอาขาเข้าไป
เอ้ย
พอลุงเราเฮ็ดอีหยัง
ได้ใส่ตรง
คือจ้ะ
ใส่ตรงใส่อย่างนั้นที่
ปลานิดหน่อย
มันกอตามันเตะคันกอตาเอาโลดคันบ่กอตายังปล่อย
ก็ตา
กอตา เอาไปทอด
โดลบเฮ้ย
ตัวนั้นนี่ช้อน อือเอาเตะมันไป อือเอาเตะ นั่นได้แล้วบัดนี้ <laughs> แล้วก็หลุดก้อนดอก <laughs> เท่านี้อีกอาทิตย์เดียวก็ได้เกี่ยวได้นี่เนาะ
ใส่ใส่ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเลี้ยงให้อาหารมันดีมันยังท้องใหญ่เลย
บ่หลีมันหากินตามธรรมชาติ
มื้อนี้บ่ทันหา อืม
<laughs> อีได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอ้ปูได้ปลาไอ้ปูได้ปลา มันหิวมันก็กินเลยสิบาย
นั่น
ว้า ย ว้าย
ไส้เดือน
กองสิล่ะฮะ เพิ่นฮู้จักอยู่ดอก เด็ดดอกสิล่ะฮะ ปล่อยไว้คือเก่า
โอ้ยตกหลุมเหรอจิลูก มันต้นง่ายๆตัวนี้
โยนมันนี่
ปลูกบักทั่วก็ได้เด้นี่
ไปวันนี้ค่ะเราจะไปเก็บผักผักแขยงผักปลากระแยงค่ะแล้วก็จะได้กลับบ้านค่ะ
ปลาปลาปลา
เก็บผักแล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะมันค่ำแล้วค่ะ ผักปลากระแยง
ผักไผ่แยง
ปลากระแยงเด็ดเอาแต่ยอดมัน
จับง่ายปะเนี่ย
หอม เอาไปอ้อมใส่กบนี่ นี่นี่เด็ดให้แน่นั่นลงไปเด็ดให้แน่นั่นต้นนึง
เอาแต่แงกมันบ่
เอาแต่ยอดมัน อย่าเอาขาลงไป
อืม ส่ำนี้พอบ่
เอาลงไปอีก ตำลงไปอีก เออ
อ๋อ ถากมันเต็มเลย
เจ้ บ่เอาหลายดอกฮะ นี่นี่นี่อีก เราบ่ต้องไปซื้อเพิ่นดอกเราเก็บเอาอยู่ตรงหน้า เก็บเอาอยู่ข้างกันแท้กับพ่อบ่ได้ลงบ่ได้ลงให้หน้าเห็นบ่ชมพู่
ไม่ แม่จะตี เออ
โอ้ยมันก็อยู่กลางไฮ่พุ่นนะ
ได
นี่นี่นี่ <laughs> ย่านตกน้ำ อี อื้อหือ นี่จ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะผักกระแยง มันจะขึ้นห่างๆน้ำขางกันแท้ น้ำไหน้าลงไปบ่ได้น้ำไหล นี่ เด็ดเอายอดมันค่ะ เด็ดเอายอดมันแล้วมันก็สิแตก ออกอีก มันสิแตกออกน้ำ ลำต้น เด็ดให้มันแตก เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆมัน เอาไปจักกำหนึ่งก็พอ นี่ได้มาแล้วค่ะ ผักกระแยง มีดอกน้ำ อ้อมกบได้หม้อหนึ่งค่ะ ไว้ถ้าอ้อมใส่กบค่ะ ผักกระแยง ผักขะแยง มีดอกพร้อม หอมติดมือติด จมูกเลยค่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้กันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ